สวัสดีวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News นะฮะวันนี้วันเสาร์นะครับช่วงบ่ายๆแบบนี้เราเจอกันนะครับแน่นอนอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันหน่อยเพราะว่าแหม่ข่าวบันเทิงของเราไม่มีวันหยุดจริง
ถูกต้อง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเดือดเลยนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยละกันนะคะ
ๆฮะ
ข่าวแรกของเราเป็นศิลปินหญิงคนนี้ เอ็มเชื่อว่าหลายคนคิดถึงพี่สุนารี ก่อนหน้านี้เพิ่งอัปเดตไปว่าพี่ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไงแล้วก็ตอนนี้มาอัปเดตเรื่องผลงานกันหน่อยก็คือเพลงของพี่เขา
ฮะ อืม
นี่ใส่เต็มมากๆเลยก็เป็นน้ำย่อยนะคะ teaser สำหรับซิงเกิลใหม่ค่ะ ชื่อเพลงว่า I Don't Care นี่ของพี่สุสุนารีนั่นเองนะคะ เป็นนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานของเมืองไทย ครั้งนี้ค่ะมีการจับมือกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดส์นะคะ หลังห่างหายไป แปด ปี
โอ้โห
นานมาก ๆ ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้ป่าโนตเชิญยิ้มนะคะ ศิลปินนักแสดงตลกรุ่นใหญ่เนี่ย มาแต่งเนื้อร้องทำนองให้กับสไตล์ลูกทุ่งแนว funky โคราช อันนี้ใหม่มากนะปกติ เราจะเห็น funky มาในเพลงแบบว่ายุค เก้าสิบฝรั่งเขาจะร้องกันครั้งนี้ได้ฟังแน่นอน
ฮะ
funky โคราชนะคะ และยังเป็นผู้จุดไฟในตัวพี่สุให้สว่างไสวในการทำเพลงด้วยนะคะ เขาก็เผยให้เราฟังค่ะ บอกว่าเพลงนี้ป่าโนตแต่งไว้สักพักและก็มาแซวตลอดเลยบอกว่าคุณสุมาร้องเพลงนี้ให้ผมเถอะผมขอ คุยไปคุยมาค่ะ เราก็ไม่ได้ทำเพลงมานานมากแล้วร่วม แปด ปีนะคะ ก็ขอป๋าเนี่ยปรับใส่ความเป็นโคราชเข้าไป ซึ่งป๋าเนี่ยคุมเองหมดเลยนะ ทั้งดนตรีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มาคุยกับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ จับมือกันแล้วก็ร่วมงานจนได้เป็นเพลงนี้ออกมาชื่อว่า I don't care แน่นอนนะคะเป็นเพลงที่สนุกไม่แคร์ไม่เศร้าท่อนฮุกก็มีแรปนิดๆแบบโคราชด้วยค่ะ
มาพูดว่า I love you love you love you ทำไม เบื่อกันจริง ก็ทิ้งกันได้ หวานเป็นคง อยู่ไปก็ตรมตรอมใจ เคยรู้ตัวเองบ้างไหมโทษผู้ชายใจกลวง
แต่ว่า แปด ปีเนี่ยก็เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่าอ๋อมันคือสำหรับงานเพลงแต่พี่สุ่
ใช
เองก็ยังปรากฏตัวตามหน้าจอทีวีอยู่
คือเราก็เห็นพี่สุเป็น commentator เนาะ แล้วก็ร้องเพลงตามรายการต่างๆ
ใช่
ก็เลยไม่รู้สึกว่าหายไปไหนนะคะแต่ครั้งนี้กลับมากับเพลงนี้เอ็มว่าน่าสนุกยังไงก็รอติดตามแล้วกันสำหรับ
ครับ
I don't care นี่
ไปเพิ่มยอดวิวใน YouTube กันได้นะครับมาดูวงการนางงามกันหน่อยนะฮะสำหรับ
ถูกต้อง
Miss Supranational นะครับก็สำหรับคุณแอนโทนีหรือว่าน้องแอนนั่นเองนะฮะคือเธอก็จะต้องสละตำแหน่งนะหลังจากที่ดำรงตำแหน่งมาสองปีเต็มกับหลากหลายภารกิจเลยเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่อย่างแข็งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของเด็กและสตรีนะครับสาวสวยมากความสามารถคนนี้แอนโทนีโพซิล
อืม ค่ะ
Miss Supranational สองพัน สิบเก้า และแน่นอนว่าเธอจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ แต่แน่นอนอีกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือต้องสานต่อให้เสร็จจะต้องส่งมอบหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ให้กับรุ่นต่อไปที่เหมาะสมและคู่ควรกับมงกุฎนะครับ ซึ่งจะมีการประกาศกันในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้ณโปแลนด์นั่นเอง คะแนนและความพยายามนี่ต้องบอกว่าอ่ะก็มีการแข่งขันกันไปนะครับ เราก็ต้องส่งใจไปเชียร์สาวไทยกันด้วยนะ
อืม
ซึ่งเราก็เห็นผลงานต่างๆมากมายนะของน้องแอนนะครับ แล้วก็มีการระดมทุนหางบประมาณในการสร้างห้องน้ำห้องสมุด ห้องพยาบาลให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารด้วยนะครับ เริ่มต้นที่โรงเรียนอนุบาลบ้านงิ้วนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่แรก แล้วก็อีกหลากหลายโครงการที่ต้องถูกระงับไปก่อน เนื่องจากว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ไง เพราะฉะนั้นการจะไปในพื้นที่ต่างๆ เขาก็ต้องคำนึงแล้วว่าความปลอดภัยเป็นอย่างไรนะครับผม
ใช่ค่ะ การที่ไปลงพื้นที่เนาะบางทีไม่ได้ไปช่วยเพราะว่าเอาคนไปเยอะเกิดติดโควิดขึ้นมามันก็อันตรายยังไงก็เดี๋ยวต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะแต่ยังไงก็เธอก็ดำรงตำแหน่งอย่างสวยงามอย่างที่บอกว่าเคยเจอเขาตัวจริง
ใช่ ครับ อืม ฮะ
สวยกว่าในทีวีแบบหลายเท่าอะสวยมากเราแบบยืนเงี้ย
เลย อืม
แล้วก็สูงมาก
เพราะก่อนหน้าที่พี่จะมาทำงานกับน้องเอม พี่ก็ดูน้องเอมตามเวทีประกวดอะไรเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ต้องพูด
พี่ก็ไม่คิดว่าแบบเออวันหนึ่งเราจะได้มาเจอตัวจริง
เป็นยังไงคะ
ก็ไม่คิดเลยว่าในทีวีน่ะสวยกว่าตัวจริง
โอ้โหแฮ่ อ่ะไปต่อดีกว่านะสำหรับเรื่องราวคุณแท็กภรัณยูเขาก็เป็นคนที่ขยันสร้างคอนเทนต์มากๆเลยเพราะว่าอ่ะช่วงนี้งานอีเวนต์ไม่มีไงก็ต้องทำข่าวจาก
<laughs> ครับ เออ ฮะ
Instagram เอา
อืม
ล่าสุดนะคะคือเขาก็ขุดภาพเพื่อนเขาเอามาลงก่อนหน้านี้คุณอู๋จำได้ไหมพี่แท็กก็เคยสร้างความสะพรึงใน
ครับ
ไอ จี ไปนะคะด้วยการ cover ชุดว่ายน้ำของคุณชมพู่อารยา
โอ้โห
ทำเอาหลายคนเห็นแล้วตาค้างมากๆเลยพร้อมนะคะให้คะแนนความพยายามเต็มร้อยแม่ชมนะถึงกับมอบโล่แห่งความสร้างสรรค์ให้ไปเลย
อืม
ต่อมาค่ะมีการแบบว่าเอารูปคนในวงการมาเล่นว่าจะเป็นนี่พี่หนุ่มกรรชัยสมัยนั่งสมัยเล่นหนังหอแต๋วแตกไม่ว่าจะเป็นคุณลิเดียสมัยตอนเป็นนักร้องใหม่ๆนะคะแล้วก็ล่าสุดโอ้โหภาพนี้สุดเหมือนกันนะขุดภาพของคุณแม่อุ้มลักขณาค่ะสมัยเข้าวงการใหม่ๆมาตอนที่เขาบอกว่ายังไม่เพิ่มเติมเสริมแต่งหรือว่าทำศัลยกรรมใดๆนะคะพร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณแอดลัคนานะคะก็คือ
ครับ โอ้
ไอ จี ของเขาเราได้ของที่เธอส่งมาให้แล้วบอกเลยว่าเซ็กซี่เดี๋ยวถ้าได้ขึ้นเชียงใหม่จะไปทานร้านอาหารเธอนะแฮชแท็กผู้หญิงอย่างหยุดสวยซึ่งหลังจากที่พี่อุ้มเห็นนะคะถึงต้องเข้ามาฟาดเพื่อนเลยบอกว่าให้เอารูปตอนทำศัลยกรรมแล้วยังบอกอีกว่าตกใจตัวเองแล้วก็หลอนมากๆเลยค่ะ
เออ ครับ ก็นี่แหละสรรสร้างคอนเทนต์กันไปนะฮะสำหรับช่วงนี้ใครที่รู้สึกเครียดๆลองเข้าไปดูใน ไอ จี ของพี่แท็กได้
ค่ะแต่บางรูปก็สะพรึงอย่างที่บอกเลยเพราะว่า
บางรูปดูแล้วเครียดหนักกว่าเดิมเหรอ
พี่แท็กเขาสักเยอะไงทีนี้คือพอสักเยอะปุ๊บแล้วเขาบอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อ อ่า
มันก็ได้โชว์แบบรูปร่างด้วยแล้วก็รอยสักด้วยค่ะ
รอยสักอ่ะ อื ม ก็อ่ะใครชอบก็อาจจะชอบไปเลยส่วนใครขนลุกก็ขนลุกไปเลยเหมือนกัน
<laughs> ชอบชอบ ค่ะ
นะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของคุณกระแตเสาวคนกันหน่อยนะครับ แล้วก็คุณเติ้ลตะวันจารุจินดานั่นเองนะฮะ
โอ้
ล่าสุดเห็นบอกว่าลูกเนี่ยมีอาการแพ้รุนแรงลมพิษขึ้นอ่ะตรงนี้ทางบ้านก็ต้องดูแลด้วยนะครับผมคือหมายถึงว่าเราก็ต้องดูสังเกตอาการของลูกที่บ้านของเรา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องๆเด็กๆที่เพิ่งเกิดเนี่ยอาจจะยังภูมิไม่เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการแพ้มันอาจจะมีขึ้นได้นะครับคือล่าสุดเนี่ยน้องมียาลูกสาววัยสามขวบครับเกิดอาการบวมและแดงที่บริเวณหูเหมือนจะแพ้อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะลามไปที่หน้าและตัวนะครับ จนต้องพาลูกไปหาหมอทันที
ค่ะ
คุณกระแตก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะบอกว่าหัวหน้าสายเกาเรื่องมีอยู่ว่าอยู่ดีๆเมื่อเช้าเนี่ยหูข้างซ้ายหัวหน้าบวม คือเขาเรียกลูกว่าเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ใช่เป็นหัวหน้าแก๊งอ่า
อ่าที่บ้านผมก็เรียกว่าเป็นบอสเหมือนกันนะฮะเพราะว่าบอสจะเอาอะไรก็ต้องตามใจทุกอย่างเหมือนกันตอนนี้นะครับคือเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยเหมือนจะมีอาการแพ้อะไรสักอย่าง แต่ก็บวมและแดงแค่ข้างเดียว และที่ขึ้นอีกก็มีซอกคอ ข้อพับขา
อืม
ตอนแรกนางก็ยังไม่มีอะไร แต่พอทักเท่านั้นแหละเกาเลยนะถ้าไม่ทักก็ไม่เกา
<laughs> ค่ะ
แม่เห็นท่าไม่ดีก็เลยให้กินยาแก้แพ้ แล้วก็พาไปพบคุณหมอถึงโรงพยาบาลนะครับ ก็คือที่หูเนี่ยยุบลงแล้ว แต่พอเปิดดูที่พุงก็คือเหินหนักกว่าเก่านะครับ พร้อมกับความคันคะเยอ ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเออสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะ คุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ทานอะไรที่ผิดปกติจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมและก็นมนะครับคำตอบที่ได้ก็คือเป็นลมพิษชนิดหนึ่งก็เลยได้ยาแก้แพ้มาทานนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังทิ้งรอยเกาแล้วก็รอยเล็บเอาไว้ที่พุง ปัญหาตอนนี้ก็คือรู้ว่าเป็นภูมิแพ้แหละ แต่อยากรู้ไงว่าแพ้อะไรนะครับ จะได้จัดการให้ตรงจุด ใครที่มีคำแนะนำอะไรก็สามารถไปบอกคุณแม่ได้ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่สงสารลูกมากเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะฮะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของน้องวีวิโอเลตวอเทียนะครับ ล่าสุดขึ้นบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์ด้วยอ่ะทำไมถึงได้ขึ้น
อ่า
เอฟ ซี ซื้อให้หรือเปล่า ช่วงหน้าเจอกันครับ
อยู่กันต่อค่ะในช่วงที่สองสำหรับ Pop News นั่นเองนะคะช่วงนี้เรามาพูดถึงศิลปินหญิงในวงการเพลงของเรากันบ้างดีกว่านะคะโอ้โหเธอคนนี้ไปอยู่ไกลมากคือตอนแรกเห็นรูปก็ไม่รู้ว่านึกว่า
ครับ
ซี จี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่น
เออ
background กันใช่ไหมเพราะว่าอยู่ในที่นิวยอร์กเลยนั่นก็คือสาววีนั่นเองค่ะ
ใช่ อืม ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโบกี้ไลออนที่เรียกว่าเป็นเกียรติเป็นศรีกับวงตระกูลมากจริงๆ
อืม ใช่
มีรูปหน้าของเธอขึ้นไปอยู่บนบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กคือต้องบอกก่อ่นว่าการที่เราจะไปขึ้นบิลบอร์ดได้เนี่ย
ใช
ถ้าไม่ได้มีเงินมากพอเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ก็จะต้องมีคุณงามความดีหรืออะไรที่มันน่าสรรเสริญ ถ้าอันนี้ไม่นับโฆษณานะ
ค่ะ
อ่าคือน้องวีเนี่ยเขาก็ comeback กลับมานะครับ ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่ากักตัวด้วย ซึ่งมันเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับการกักตัวธรรมดาทั่วไป แล้วก็ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะกับการคว้าตัวพระเอกนะฮะอย่างหนุ่มเจมส์จิรายุมารับบทเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้นะครับโดยหลังจาก เอ็ม วี ถูกปล่อยออกไปแน่นอนว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเพลงในสีสันสดใสน่ารักสบายตานะครับติดชาร์ตกันไปนอกจากเพลงกักตัวจะดังเปรี้ยงป้างนะฮะอย่างที่บอกครับน้อง วี Violet Voltier เนี่ยก็ไปร่วมแคมเปญบน Spotify ด้วยนะครับก็คือแคมเปญ Equal นั่นเอง
อืม
Equal เนี่ยมันเป็นเหมือนแคมเปญที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมให้กับศิลปินหญิงในโลกของเราก็คือจะมี
ใช่ค่ะ
สามสิบห้า สาวที่เป็นศิลปินหญิงจากทั่วโลกเลยแล้วก็มีผลงานโดดเด่นนะครับคือเขาก็ให้เหตุผลว่าการที่มี Equal ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าต้องการสร้างความเท่าเทียมอย่างเช่นชาร์ตเพลงในโลกแบบนี้มันจะมีแค่หนึ่งในห้าชาร์ตเพลงเท่านั้นที่เป็นชาร์ตเพลงของผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะส่งเสริมด้านนี้นะครับ
จริง ค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของบันเทิง วงการภาพยนตร์หรือว่าเพลงผู้หญิงอยู่ยากมากๆนะคะ
ครับอ่าโดยวีเขาก็ได้ลงข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งตรงนี้ผมขอยกหน้าที่ให้กับน้องเอมนะครับผม
วีเขาก็ลงว่า what ตกใจนะคะบอก this is not a joke never once in a lifetime I imagine this นะคะนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น It's so cool เท่มากๆ Thank you Spotify Asia for letting me be a part of Spotify Equal นะคะก็บอกว่าขอบคุณ Spotify มากๆเลยที่ให้โอกาสนี้ที่ฉันให้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญ Spotify Equal นะคะ ฉันภูมิใจมากๆ แล้วก็ติด แฮชแท็ก ประเทศของเราเลย Thailand นั่นเองค่ะ
โอ้ ครับก็มีเพื่อนๆในวงการนะฮะไม่ว่าจะเป็นซิวี่นะมีน้องอิงค์วรันธรแบบนี้นะฮะก็มาร่วมยินดีกันเพียบเลย
อ่า
เอฟ ซี ก็เช่นกันนะครับ
โอ้ยแต่อนาคตน้องอิงก็น่าจะได้ขึ้นบิลบอร์ดเหมือนกันเพราะว่าเพลงเขาก็ติด
เป็นไปได้
top chart นะคะ
ครับผม
มาตอนที่อีกหนึ่งคนดีกว่า เขาก็ไปอยู่อเมริกาแล้วตอนนี้ครอบครัวของครอบครัวของคุณนาตาลีนั่นเองนะคะ
อืม
เห็นว่าโพสต์บอกว่าน้องเบนเก่งมากๆ ลูกชายเขาไม่ไม่ร้องไห้นะคุณหนู คิดดูตั้งแต่นั่งเครื่องอะเด็กปกติยากนะถ้าสมมุติจะให้เขาแบบอยู่นิ่ง
ฮะ ครับ
ๆ อยู่เฉยๆนะคะ เขาก็มาโพสต์ Instagram เล่าถึงเรื่องนี้นั่นเองนะคะอ่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้ต้องบินไปอยู่กับสามีหนุ่มนักการทูตและที่ แอล เอ พร้อมกับทางครอบครัวเลย มีการระบุใน ไอ จี บอกว่าเก่งที่สุดเลยเบนเอ้ย เดินทางมาถึง แอล เอ รวมต่อเครื่อง รวมนั่นนี่ประมาณ สามสิบ ชั่วโมง เบนเนี่ยแทบไม่ร้องเลย I'm very proud of you พร้อมเล่าเหตุผลด้วยนะ บอกว่าหลายคนบอกเอาแมวไปทำไม
อ่า
คือคนเขาสงสัยไงว่าอาการเอาไปอ่ะ
มีสองตัวใช่ไหมน้องแมวอ่ะ
ใช่มันลำบากแล้วเอ็มมันไปเปิดดูมาเขาบอกว่าต่อตัวใช้เงินประมาณ
อ่า
สองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
สองร้อยเหรียญก็ประมาณหกพันป่ะ
ก็ประมาณ หกพันกว่า เจ็ดพันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ
อ่า
เขาบอกว่าเก่งมากเลยนะทั้งสองตัว Adobe Golem ก็คือชื่อน้องนะคะ
ครับ
คงไม่ง่ายเลยสำหรับแมวทั้งสองตัวที่ต้องเดินทางไกลข้ามทวีปเป็นเวลา สามสิบ ชั่วโมงนะ ไหนจะต้องรอขั้นตอนต่างๆ ไหนจะต้องต่อเครื่องแล้วก็บินไกลมากๆ ที่สำคัญน้องแมวเนี่ยจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมไม่คุ้นชินเลยเพราะเสียงมันก็ดังนะคะสำหรับกอลัมน้องแมวตัวหนึ่งบอกว่าเป็น panic อยู่แล้ว ไม่ชอบอยู่กรงนะคะ แถมโดนโหลดใต้ท้องเครื่องอีก อีกใจในใจมันก็คงคิดว่า ทำอะไรอยู่นะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้ถึงโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ I'm so proud of you guys ภาระน้อยๆของฉันและสาฉันด้วยนะ
อืมมันก็เป็นความจำเป็นอะนะเพราะ
คือ นี่ก็คิดนะคุณหนูสมมติว่าถ้าสมมติจะต้องไปอยู่อเมริกา ก็คงต้องพาวอดก้าน้องหมาที่บ้านไปด้วยเหมือนกัน
แล้วไก่ที่บ้านอะ
ไก่ให้อยู่กรุงเทพดีกว่า
แต่ไก่บ้านเราเยอะมากจริงๆนะ
ก็ไม่รู้จะเอาไปยังไงเหมือนกันน้องไก่อ่ะ
อืม มีแบบว่าแม่แบบโมโหไก่ที่ชอบมาเอ่อจิก
เอาเอาใหม่
ของที่สั่ง Delivery มาไหม
มีวันไหนแม่ไม่โมโหไก่บ้าง
เหรอเพราะว่าเวลา Delivery มาส่งหน้าบ้านใช่ไหมไก่ก็จะไปลุมจิกก่อนปะ
ค่ะ ไม่เขาก็ไม่ค่อยยุ่งอยู่ในส่วนเขาจะชอบแบบไข่ตามรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ซื้อได้เลขรถถูกด้วยงวดที่ผ่านมา
อ๋อ โอ้เหรอ มีมีแบบสมาชิกไก่บางตัวหายไปไหมแบบพี่ Delivery ก็มาแบบอุ้มไปตัวหนึ่งไปทอดน้ำปลาอะไรแบบนี้
ไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่น่ามีนะอืม
ยังรอดอยู่นะคะ
ครับผมมาดูกันที่พี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจซะหน่อยนะครับอยู่ดีๆล่าสุดลุกขึ้นมา cover เป็นพี่เต๋าสมชายเข็มกลัด
เออ
อ่าถือว่าเป็นซุปตาแห่งยุค เก้าสิบ เหมือนกันนะสำหรับพี่เต๋านะฮะก็มาพร้อมกับแคปชั่นที่ขำไม่ไหวเหมือนกันนะฮะงานนี้ทำเอาแฟนเพลงยุค เก้าสิบ ถึงกับฮาสนั่นทั้งไทม์ไลน์นะครับเมื่อพระเอกอย่างพี่ป๋อเนี่ยนะเอารูปตัวเองวัยสมัยวัยรุ่นนะฮะ
ค่ะ
เออมีผมแบบบ๊อบสั้นคล้ายของตรงคล้ายทรงของพี่เต๋าสมชายเหมือนกันนะครับก็มาเทียบกันบอกว่าสิ่งที่ฝัน
ค่ะ
วี เอส ความเป็นจริงแคปชั่นก็บอกว่าหลังจากเป็นคีอานูรีฟไม่ได้ก็เลยมาลองแบบไทยๆก็แล้วกันนะฮะคงไม่ต้องบอกว่ายุคนั้นทรงเต๋าหัวโจกนี่มันแน่นอนจริงๆเสียดายในรูปขาดผ้าเช็ดหน้าโพกหัวไม่งั้นนะเต๋าก็เต๋าเหอะเออแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยกรุณาอย่าแท็กพี่เต๋านะครับเดี๋ยวงานจะเข้าผมซะก่อนโพสต์นี้เสี่ยงตายมากนี่
อ่า
คือพี่เต๋านี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความเก๋าเหมือนกัน
แต่เขาก็หน้าเข้มๆเหมือนกันนะ เท่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ครับ
ช่วงหน้ามีบทสัมภาษณ์พิเศษของคนเขียนบทโลกิมาฝากกันค่ะ
ว้าว อยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะกับรายการ Pop News ของเรานะครับแหมจะ Daily ต่อท้ายให้ได้เลย
คุ้นเคยกับจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม
ลืมไปวันนี้วันเสาร์ไงนะอ่ะช่วงนี้พิเศษจริงๆนะฮะเพราะว่าพิธีกรข้างๆผมเนี่ยเธอด้วยความ
ค่ะ
speak English ได้ดีนะ
ขอบคุณค่ะคุณหนู
เธอก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้กำกับผู้เขียนบท
ไปไกลมากเลย ไปต่างประเทศเลย
ครับผม New Normal
<laughs> ใช่ใช่
Call แบบวิดีโอ FaceTime กันใช่ไหม
ค่ะ
ผู้เขียนบทโลกิเหรอ
ใช่ ก็ครั้งนี้มากับซีรีส์ ปกติเราจะได้ดูภาพยนตร์ใช่ไหมในโรงภาพยนตร์แต่ตอนเนี้ย
อ่า
Disney Plus มาเปิดตัวในบ้านเรา
อ่าเป็นสตรีมมิ่งคล้ายๆกับ Netflix นั่นเอง
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็เลยให้มีโอกาสนะคะ ให้เราเนี่ยได้พูดคุยกับคนเขียนบทเรื่องโลกิ ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีว่าตัวละครเนี้ยคือตัวร้าย
ครับ
ในเรื่องตอ
คู่ปรับของโจ
แต่เป็นตัวร้ายที่เอ็มเชื่อว่าหลายคนน่ะ ชื่นชอบพอๆกับตอด้วยซ้ำ
เป็นจอมโจรมหาเสน่ห์
ถูกต้องนะคะ ครั้งนี้เลยพูดคุยกับเขาหน่อยว่าเรื่องราวของโลกิมันน่าสนใจแค่ไหนค่ะ
ครับ ไม่
You're not big on trust, are you?
So my first question to you would be, are you a big fan of Marvel Cinematic Universe, and who's your favorite hero and who's your favorite villain?
Uh, yeah, I am. I am a big,
<laughs>
I <laughs> would I tell you if I wasn't? Um, my favorite hero, Doctor Strange. Who's my favorite villain? Loki.
I know what this place is.
And Loki has been with the universe for ten years. The first time he appeared was back in two thousand eleven in Thor. What was your first impression when you saw Tom took the role? And do you think he's the right man for the job?
It should have been me. That was, that was what I, you know, I, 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 I wanted that to, I wanted to play Loki.
<laughs>
Um, of course. Oh my God. Yeah. No, it could, couldn't need, nobody else could play this part. It, but the fact that it is Tom and, and the reason that ten years on, people still care about this character.
Yeah.
So I was, you know, I remember seeing the first Thor and being like, holy shit, that guy, he's amazing. Like, like that's what this, this is, this is such an incredible performance. Uh, he was the right guy then, and, and, you know, certainly he's the right guy now.
And Loki is definitely everyone's favorite villain and anti-hero. So was it challenging for you to be the head writer of the series?
Yeah. Yeah. It's uh, it, it was hard. It, it was a challenge. Time travel's hard. A time travel show is
Yeah.
got a lot of, a lot of stuff that you, you want, you want the show to make sense to people. Uh, but at the same time, you don't want to put them to sleep explaining it. And so that was,
Mm. Yeah.
that was a big challenge. And, and then, yeah, this is a character that people love. And so there is, there is a great responsibility there, but, but our writing staff was, was more than up to the task. And, and we all, we all loved Loki too. I tried to just, uh, do right by myself as a fan.
Yeah, and I'm sure all the fans have watched Avengers Endgame, Avengers Infinity War, and we love the journey that Loki has been on. So for this series, can you tell us a little bit about the timeline, where about the stories happen?
Well, you know, there's the version of Loki who, who lived his life out, uh, the events of Thor: The Dark World, Ragnarok, his reconciliation with Thor, and then ultimately his demise, uh, at the hand of Thanos.
Yeah.
This is a different version of Loki. This, this is stepping back. This is Loki from two thousand twelve, uh, who just, just lost, uh, the Battle of New York, was defeated by the Avengers.
Yeah.
And but because of the events of Avengers Endgame, uh, he finds himself with a Tesseract at his feet and picks it up and is able to, to disappear through a, a portal. And so our series is about what happens to Loki on the other end of that Space Stone portal.
This is very excited for the Thai fans because it's the first time that we will have Disney Plus in our home country. And we will get to see Loki by the end of this month. So please shout out to the Thai fans that are very excited to see Loki.
Um, yeah, shout out to all the all the Loki fans in, in Thailand. You, you guys, I know you love Loki because I, I see it online and everything, and, and Loki has, has such support there.
Yeah.
So thank you guys.
I'd never do it again.
อ่ะก็ต้องบอกว่าน่าติดตามนะ
อืม
เป็นการย้อนไทม์ไลน์นิดนึง เพราะหลายคนเขาก็งงไงว่า เอ๊ะ แล้วใน Endgame มันเหมือนรู้เรื่องราวไปแล้วแต่พี่เขาเออพี่ไมเคิลจะบอกเรียกพี่ได้ไหม
อืม พี่ไมเคิลคุณไมเคิล
พี่ไมเคิลเขาก็ เล่าแล้วว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงนะคะ อย่าลืมแล้วกันใครที่สนใจก็ไปสมัครแพ็กเกจได้สำหรับ Disney Plus นั่นเองก็นี่แหละสิ้นเดือนนี้ได้ชมกันแล้วค่ะ
อืม
อืมมาตอนที่รายการของเราจบนั่นเองนะคะ วันนี้หนังดังยามบ่ายมาฝากกันนั่นเองสำหรับ Zombieland ภาค สอง หรือว่า Zombieland Double Tap นั่นเองค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แก๊งซ่าล้างซอมบี้นั่นเอง หลังจากที่ Ruben Fleischer นะคะไปทำหนัง Anti-Hero อย่าง Venom นะคะจนโด่งดังเปรี้ยงปร้างเลยครั้งนี้ก็หวนกลับมาสานต่อความฮาในฉบับโหดดุดิบนะ ใน Zombieland Double Tap ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ หรือว่า Zombieland แก๊งซ่าล่าล้างซอมบี้ก็คือภาคต่อจาก Zombieland ในปี สองพันเก้า ใช้เวลาห่างกันถึง สิบ ปีนะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดค่ะ
อืมก็ดูนะสำหรับใครที่ดูภาคหนึ่งมาแล้วรู้สึกชื่นชอบเพราะว่าพระเอกเขาก็มีกฎต่างๆในการเอาตัวรอดไงซึ่งมันเป็นหนังซอมบี้แนวแบบฮาๆด้วย
อืม ค่ะ คือเด็กๆไม่ต้องกลัวสามารถดูได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ครับผมน่ารักดีนะจริงๆก็ถือว่าเป็นหนังครอบครัวนะครับอ่ะวันนี้เอ็มอูไปก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกับผมคนเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันเอ็มอูได้ใหม่วันจันทร์นะครับเก้าโมงเช้ากับ
อืม ค่ะ
Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ